จุดที่ 3 ปรางค์ประธาน มีลักษณะโครงสร้างคล้ายคลึงกับปรางค์ประธานของโบราณสถานหมายเลข 1 แต่บริเวณตรงกลางของปรางค์ประธานมีฐานโยนีตั้งอยู่ โดยฐานมีลักษณะเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส ความสูงประมาณ 50 เซนติเมตร โดยแกะสลักให้มีรูตรงกลางเพื่อรองรับศิวลึงค์ ตามความเชื่อฐานโยนีมีความหมายแทนองค์พระอุมา ชายาของพระศิวะ และศิวลึงค์แทนความหมายองค์กำเนิดของเพศชาย และยังเป็นสัญลักษณ์แทนองค์พระศิวะ ซึ่งมีความหมายถึงพลังการสร้างสรรค์ของพระผู้เป็นเจ้า โดยส่วนมากกษัตริย์ที่มีความนับถือศาสนาฮินดู ลัทธิไศวนิกาย จะให้ความนิยมในการสร้างศิวลึงค์ไว้ในบริเวณต่างๆ เพื่อเป็นการบูชา